คนเกิดลัคนาสิงห์นับตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2566 เป็นต้นไปเรื่องการงานและสังคมรอบข้างที่เคยสร้างปัญหาให้คนลัคนาสิงห์นั้นจะเริ่มดีขึ้นนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2566 เป็นต้นไปรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนั้นติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับ คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนาสิงห์ประจำเดือนมกราคมปี 2566 โดยคนเกิดลัคนาสิงห์ในปี 2566 นั้นเนี่ยมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญซึ่งจะเกิดขึ้นในรอบ 2-3 ปีก็คือดาวเสาร์ย้ายจากภพอริไปสู่ภพปัตนิซึ่งจะส่งผลดีกับคนเกิดลัคนาสิงห์ในเรื่องของ การถูกใส่ร้าย หรือว่าคดีความหรือการเจ็บป่วยที่หาสาเหตุไม่เจอก็จะทำให้ในช่วงนี้เนี่ยคนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมและอีกเรื่องนึงที่จะดีขึ้นเลยก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศเนี่ยจะส่งผลดีกับคนเกิดลัคนาสิงห์อย่างแน่นอนนะครับ คนเกิดลัคนาสิงห์ดาวเสาร์ที่ย้ายมาสู่ภพปัตนิของคนเกิดลัคนาสิงห์นี้จะส่งผลในเรื่องของความรักของคนเกิดลัคนาสิงห์นั้นเนี่ยถ้าโสดอยู่เนี่ยจะมีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามาแต่ความรักเข้ามานั้นเนี่ยจะเป็นความรักที่อาจจะชอบหรือไม่ใช่นะครับผมหรืออาจจะใช่แต่ไม่ชอบซึ่ง เราอาจจะชอบคนหน้าตาดีแต่คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะหน้าตาไม่ดีแต่ฐานะการเงินอาจจะดีหรือเป็นคนที่ถูกใจเราก็เป็นไปได้นะครับผมโดยคนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยดาวเสาร์ที่อยู่ในภพปัตนิของคนลัคนาสิงห์เนี่ย ร้ายโหราศาสตร์เลยบอกว่าดาวเสาร์ที่อยู่ใน ภพปัตตนิเนี่ยย่อมจะส่งผลเสียนะครับผมแต่เท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยดาวเสาร์ที่อยู่ในภพปัตตนิเนี่ยอาจจะทำให้เรื่องของความรักเนี่ยมันห่างเหินกันนะครับหรือว่า อยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจกันก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ การค้าขายต่างๆเนี่ยคนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยดาวเสาร์ที่อยู่ในภพปัตนิเนี่ยให้ระมัดระวังนะครับผมเรื่องของลูกค้าการค้าการขายต่างๆเนี่ยอาจจะนำปัญหาหรือสร้างปัญหาให้ท่านนะครับผมรวมถึงในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาต่างๆหรือว่าหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยมักจะนำปัญหามาให้ท่านในช่วงนี้นั่นเองนะครับแต่มันดีในเรื่องของการงานที่ก่อนหน้านี้คนเกิดลัคนาสิงห์การงานและปัญหาต่างๆค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับผมเลยจากนี้ไปเนี่ยเรื่องการงานและปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะลดน้อยถอยลงไปนะครับผม หลังจากวันที่ 17 เดือนมกราคมปี 2566 ที่ผ่านไปนะครับดาวเสาร์ที่อยู่ในภพปัตนิดาวอังคารที่อยู่ในภพ กัมมะเนี่ยสามารถส่องแสงถึงกันได้ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการงานของคนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาและมีปัญหามาจากเรื่องของหัวหน้างานต่างๆนะครับที่จะนำปัญหามาให้คนเกิดลัคนาสิงห์และในเรื่องของความรักเนี่ยจะต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับผมโดยเฉพาะหลังวันที่ 22 นะครับผม เดือนมกราคมปี 2566 ที่ดาวศุกร์เนี่ยย้ายเข้าไปสู่ภพปัตนิร่วมกับดาวเสาร์ที่ย้ายไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยจะมีปัญหาระหองระแหงหรือว่าพัดพรากจากกันหรือว่างอนง้อกันในช่วงนี้เนี่ยก็ขอให้ ใช้ความระมัดระวังในเรื่องของ ความรักด้วยนะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยคนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยการเงินค่อนข้างที่จะดีนะครับผมและการเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามา ถึงวันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2566 นั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยคนเกิดลัคนาสิงห์ในเรื่องของการเงินเนี่ยปี 2566 ตั้งแต่เดือนมกราคมไปถึงเดือนเมษาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแต่หลังจากนั้นไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการงานก็กล่าวไปแล้วว่าให้ระมัดระวังเรื่องของการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในหน้าที่การงานเนี่ยไปในทางที่เราไม่ชอบหรืออาจจะไม่โดนใจเราหรือไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ให้ระมัดระวังการขัดแย้งกับหัวหน้างานนะครับผมซึ่งเรื่องของการงานต่างๆเนี่ยถ้าใช้ความอดทนเนี่ยก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับผมโดยที่การงานเนี่ยจะมีปัญหาอยู่ตั้งแต่วันที่ 17 เดือนมกราคมไปถึงวันที่ 15 เดือนมีนาคมปี 2566 นั่นเองนะครับเดือนมกราคมปี 2566 เนี่ยมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญเนี่ยอยู่ 2 เหตุการณ์ด้วยกันนะครับมาเริ่มที่เหตุการณ์แรกเลยนะครับ คนเกิดลัคนาสิงห์หลังจากที่ดาวเสาร์ซึ่งแทนด้วยเลข7ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้ามาสู่ภพปัตนิของคนลัคนาสิงห์แน่นอนว่าดาวเสาร์ที่ยกเข้ามาสู่ภพปัตนิของคนลัคนาสิงห์นั้นย่อมส่งผลดีเกี่ยวกับในเรื่องของคู่ครองหรือคนรักนั้น ถึงแม้ว่าดาวเสาร์เนี่ยจะอยู่ที่ภพปัตนิ บางสายวิชาทางโหราศาสตร์ถือว่าดาวเสาร์ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของคู่ครองหรือคนรักก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ถ้ามองมุมอีกมุมหนึ่งก็คือดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นเกษตรอยู่ในภพปัตตนิ การที่ดาวเสาร์ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เรื่องของเวลาเนี่ยอาจจะเจอกันเนี่ยไม่ค่อยเป็นเวลาหรือห่างกันเนี่ยก็จะเป็นผลดีในเรื่องของความรัก เพราะว่าดาวเสาร์นั้นหมายถึงการพัดพรากการห่างกันรวมถึงดาวเสาร์ที่อยู่เป็นเกษตรในตรงนี้เนี่ย ถ้าใครโสดเนี่ยจะได้แฟนในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยอาจจะมีข้อตำหนิหรือจุดด้อยที่ตัวเองไม่ชอบแต่จะได้คนที่ดีเข้ามานั่นเองแล้วเป็นเนื้อคู่กันนั่นเองนะครับผมในเรื่องของอื่นๆนั้น ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของคนลัคนาสิงห์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของโรค เส้นเลือดโรคหัวใจนั่นเองนะครับผมดาวเสาร์ที่อยู่ตรงนี้ยังสามารถส่องแสงไปในภพสุภะของคนเกิด ลัคนาสิงห์นี้ด้วยนะครับผมโดยภพสุภะนี้หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่ให้ความช่วยเหลือยังหมายถึงเรื่องของการเดินทางไกลเนี่ยให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับผมและดาวเสาร์เนี่ยยังสามารถส่องแสงมาในภพที่10นับจากภพปัตตานีก็คือภพพันธุก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวคนรักบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยหรือสังหาเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของ การที่จะมีปัญหาด้วยนะครับผมรวมถึงยวดยานพาหนะเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับผมดาวเสาร์ที่อยู่ในภพนี้สามารถส่องแสงไปในภพที่4นับจากภพนี้ไปก็คือภพกัมมะ การงานของคนเกิดลัคนาสิงห์นั้นค่อนข้างที่จะ มีปัญหาก็คือยุ่งยากแล้วก็ เหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานแต่ถ้าอดทนนะครับผมดาวเสาร์ตรงภพกัมมะคนลัคนาสิงห์นี้สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็อุปสรรคที่ผ่านพ้นไปเนี่ยจะทำให้คนเกิดลัคนาสิงห์นั้นเนี่ยเรื่องของการงานนั้นนะส่งผลดีอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนาสิงห์หลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข6ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าสู่ภพปัตตนิของคนลัคนาสิงห์ในช่วงนี้เองคนลัคนาสิงห์นั้นเนี่ย เรื่องของความรักนั้นเนี่ยจะห่างเหินกันหรือมีปัญหากัน โดยในเรื่องของความรักของคนลัคนาสิงห์นั้น แนะนำนะครับว่าให้ห่างๆกัน เช่นการแยกห้องอยู่ แยกเตียงอยู่ แยกบ้านอยู่ หรือไปทำงานต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเนี่ยจะเป็นการช่วยในการแก้ดวงด้วยนะครับผม รวมถึงในช่วงนี้เองคนลัคนาสิงห์นั้นเนี่ย จะโดดเด่นที่สุดก็คือในเรื่องของการงานนะครับผมโดยการงานของคนลัคนาสิงห์ที่โดดเด่นเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องของความรักนั้นค่อนข้างที่จะห่างเหินกัน รวมถึงในช่วงของ ที่ดาวศุกร์อยู่ในภพปัตตานีนี้ คนเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยจะมีเรื่องของการที่ซ่อมรถแต่งรถหรือดูแลรถหรือยานพาหนะพอสมควรนะครับผมซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยจะคงอยู่จนถึงวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 นั่นเองนะครับ ก็ขอจบคลิป คนเกิดลัคนาสิงห์ประจำเดือนมกราคมปี 2566 ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปโดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ